สวัสดีครับ วันนี้เจอกันยามเที่ยงครับ ที่จังหวัดอุดรครับผม มา ลงของที่อุดรครับ วันนี้เอานมมา ลงที่จังหวัดอุดรครับผม มีร้านค้าเยอะแยะเลยครับ วันนี้รู้สึกว่า มีแสงแดดและก็ร้อนด้วย แต่ ยังดีมีลมอยู่นะครับ เจอกันคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ถ่ายสถานที่ จังหวัดอุดร ให้ ผู้ชมได้ชม ตามคลิปนี่แหละครับ อยู่ใกล้ไฟแดง มีร้านค้าเยอะแยะ เป็นร้านขนส่งนะครับ รถจอดใกล้ไม่ได้ต้องเข็นเอาไกลหน่อย อยู่ไกลหน่อยนะ มือใหม่หัดถ่ายนะครับ มือใหม่หัดถ่าย เข้ามาเมืองอุดรหลงทุกทีเลย มาลงนมนี่ครับ นม แต่มันไกลนะครับ มันบ่อยู่ใกล้กันครับ มันอยู่ไกลๆ โอ้ร้านค้า มันส่งร้านขายส่ง มีวัตถุอย่างครับ มีหลายๆอย่าง